ก็สวัสดีครับนะสวัสดีฮะนะคะทุกคนวันนี้เรามาเล่นหนึ่งกับ เพื่อนของ หนูก็คือ ไตเติ้ลปานกรนะคะอย่าลืมไปติดตามช่องเขาด้วยนะคะก็วันนี้จะมาหนึ่งหนึ่งกันนะคะไม่รู้ว่าเราจะชนะก็คือคล้ายๆ test clan นี่แหละเนาะ test clan นะ เดี๋ยวเรารอ เติ้ลปานกรเขาเชิญก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะไปหาเขาก่อนนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ใกล้ๆเราเลยอยู่ในคอมนะ
JKT
โคตรเท่อะ
เตะออก
ทุกคน
JKT โดนเตะออกแทนนะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไมค์หน่อยนะครับ
ครับ
แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยว
ผมจะลองแบบ อันนี้หน่อย
ต้นอันนี้กดยังไง เนี่ยอยากระบายสีเติ้ล ก็เดี๋ยวผมจะระบายสีเป็นแบบเท่ๆเนาะ จึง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  นี่คือผม เทสแคนตัวตึง
ตาแรกเราก็จะเอาจริงก่อนนะครับเพื่อว่าลองเชิง
เดี๋ยวเราจะสร้างห้องกันก่อนเลยนะคะทุกคน
เดี๋ยวผมขออนุญาต
แป๊บหนึ่งนะฮะ
ปิดไมค์ก่อน
เดี๋ยว ผมจะสร้างห้องนั้นเองแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขอ
เอาปรับเปลี่ยนแล้วอ่ะกลายเป็น
มาเดี๋ยวผมจะ อันนี้ก่อนนะสร้างห้องก่อนนะ
เดี๋ยวผมมานะครับแป๊บหนึ่ง
ก็นะคะตอนนี้ผมกำลัง test นะ เขาเรียกว่าอะไร สร้างห้องนะสร้างห้องนะคะ ผมมีบัตรอยู่หนึ่งอัน มาครับมาครับมาครับ ตั้งรหัสก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาแบบอันนี้นะคะเอาแบบ ไอ้วองจำกัดนะจำกัด
มันก็สร้างหมูที่เขาเป็นบทนะครับ
อย่าอย่า เดี๋ยวสวดเดินไม้มือข้างใน
เขาบอกว่าผิดผมพูดผิดนะก็ขอโทษไอวอจำกัดไม่จำกัดนะ ไม่จำกัดนะคะทุกคน เมื่อกี้เราพูดผิด โอเคนะกดเริ่มเลยแล้วกันนะคะไปลุย ก็ขอโทษนะถ้าเล่นในคอมมันจะแบบเบอร์หน่อยเบอร์หน่อย
ก็เดี๋ยวเราดูกันว่าเขาจะเชิญมาไห
ก็นะคะเดี๋ยวเราจะเชิญนายคนนี้เลย คุณดู เท่มาก ตอนนี้SJK1 No 1 SJK1 ได้เข้ามาแล้วนะ มีคนส่งมานะคะว่า แป๊บหนึ่ง กดเลยครับ5หัวนะ โอเคเดี๋ยวผมจะกด เริ่มเลยนะ พอดีผมไม่ค่อยฉลาด
จริงจัง ของ แคนผมก็เคยเชิญผมก็เคยเชิญ ดูกันว่า จะชนะใคร ได้5หัวแล้วนะครับเพราะว่าถ้าแคนผมชนะผมก็จะเล่นจริงจังกัน2เกมไปเลยนะครับ ดูกันว่าเขาจะชนะผม
ขอโทษด้วยนะคะพอดีในคอมมันช้านะครับเด็กมันไม่ค่อยดีเด้อ
ก็เดี๋ยว
ไม่ได้นะครับนะคะทุกคนฟังเป็นนะครับใช่ไหม
จะเล่นเป็น
ก็มันไม่เกิดอะทุกคน
ดีเซ
โอ้ทุกคนมันเกิดแล้วว่า คุณเนี่ยมัน โหเติ้ล เน็ตกากมาก ทุกคนขอโทษด้วยนะ
บอกก็แชร์กัน5คนน่ะ
เน็ตแชร์กัน เน็ตน้อยมากเลยนะ จะคอยเช็ดแค่ยังดี
แป๊บนึง
ให้หนูได้รู้ ไม่ได้พูดเล่นแต่ทุกคนผมยังซื้อนะทุกคน โอ้ไม่แรงจริงแรงจริงแรงจริง อ้อทุกคนตายหมอกไหมเนี่ย โหทุกคนผมจะตายแล้วดูดิ ถ้าตายหมอกคือจบเลยอ่ะ โห
ตัวเขา
โอ้ทุกคนครับผมมันอัดตัวผม อัดตัวผม อัดตัวหนูไม่ใช่ผม มาครั้งนี้แหละนั่นเล่นดีเสิร์ตนะ
บอกไปว่าผมจะเอาจริงเดี๋ยวบอกไป
พอผมจะเอาจริงแล้วนะฮะ
ก็ดูกันนะว่าเราจะชนะไหมนะ
เดี๋ยวปรับการตั้งค่าก่อน พูดไปเลย เดี๋ยวปรับการตั้งค่าก่อนนะฮะ
ดูกันว่าเราจะชนะไหมครับ โหตอนนี้นะครับผมต้องแอบก่อนนะ แล้วเขาตั้งไอวอลปิดมานะครับ ผมก็ต้องตั้งไอวอลปิด ผมก็ต้องรีบวิ่งเข้าวงนะครับ ไม่งั้นผมตายวง
First blood.
โอ้เขายิงโคตรคมเลยครับ
เราก็เก็บไว้ได้หนึ่งหัวนะครับท่านผู้ชม ต่อ
ไม่ได้ละผมต้องเอาจริงละ
ไปเล่นปืนอะไรครับ
เอาเป็น ปืนอะไรก็ได้ครับ
ผมเล่นตัวนี้เลย190 บาท เรามีเงินนะทุกคน
ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาจริงแล้วนะคะ เพราะเรายิงหัว เพราะเขายิงหัวเราได้แล้ว เราแบบยิงคมเกินคนเนี้ย
เกินเบอร์เขาเรียกว่าเกินเบอร์
อันนี้เราคุยกันใน Discord นะครับ โหผมอัดตัวเขาอีกแล้ว เขาไม่ตั้งไอวอลว่ะ ปรับการตั้งค่าเปล่า
อยากได้ที่มันเป็น ผิด ทุกคนครับตอนนี้หมอกมาแบบ ตอนนี้คือยืนนิ่งกันทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็เดี๋ยวผมจะแบบ ให้เขาตั้งค่ากันนะคะ เพราะว่า เขาตั้งค่ากระจอกมากตอนนี้
มานี่ โอ้ยต้น
เอ้ย
มาก
ไม่โดนหมอ
เวน ครั้งนี้ไม่นับนะโดนหมอกตายเด้อพี่น้อง
ก็เดี๋ยวเราจะให้ เขาเอาคืนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ รีบซื้อปืนรีบซื้อปืน ดันบางอื่นเจอแม่บางอ่อน
ผมก็จะเล่นเป็นไอ้หนูก็จะเล่นเป็นเกมนี้เป็นปืนนี้เลยนะก็ ขอโทษด้วยนะที่ไม่เก่ง ก็นะเดี๋ยวผมจะรอมันวิ่งแบบโง่ๆแล้วกัน ไหนวะ
ไม่บอลไม่ติดเอ้าเออ แฮก
นี่เขาตั้งวอล
ดูยิงหัวได้ครับคุณผู้ชมดู
เอาหัวเขา
ยิงหัวดิ
ก็ผมยิงหัวเฉย เดี๋ยวผมจะ
ตอนนี้ไม่ได้แล้วคุณผู้ชมเราจะเอาจริงแล้วนะครับ
รอดู ทุกคนครับดูรองเท้าผม
สเต็ปที่แท้จริงของ SJK1 นะครับ
กวน
ผมเล่นหนึ่งบ่อยนะ
เยี่ยมเลย
ก็พอดีเราเล่นหนึ่งหนึ่งแกนเด้อพี่น้อง น้องสาวคนเป็นน้อง
ไม่ได้
เขาอยู่ไหนกันวะ ทุกคนคะขอโทษทีที่เราเล่นโง่ๆนะเพราะเราก็ไม่ได้เก่งแต่เรามาเทสแคนนะเพราะว่า เพื่อนเราเนี่ยก็คือ แบบบางทีก็อ่อนให้บ้าง เทสแคนของจริง
ต่อไปนะคะผมจะ พันยาป่ะ
โหทุกคนมันแหลกมากเฮ้ยกำลังจะบอกว่าพันเลย
First blood.
ขอโทษ ผมเผลอเอาจริง ก็ต่อไปนะครับเราจะอ่อนให้เขานะ ดูกันว่าเขาจะชนะไหมนะ
ขอปรับการตั้งค่าก่อนนะทุกคน ผมบอกว่าจะแหลกนะท่าน จะแหลกหรือเปล่า
First blood.
ทุกคนผมแพ้อีกแล้ว ขอโทษ มือลั่นไปออก
ไม่ยงเอาจริงไปเลยเดี๋ยวเขาบอกเลยเขาจะเอาจริง แป๊บเดียวเอง
ก็ตัวนี้เรา2-0 2-4แล้วนะ
ก็นะครับเดี๋ยวผมจะเอาจริง เมื่อกี้ผมเอาจริงนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมจะไม่เอาจริงแล้วนะ ประมาณนั้นอะ
ขอโทษที่น่าจะบักนะคะทุกคน
ฝนมาเว้ย
รอก่อน ตอนนี้เหมือน ตอนนี้ผมหนูตั้งค่าอยู่นะคะ
First blood.
เดียวพอ
ชนะเฉยก็คงไม่เก่งหรอกครับน้องๆ
นะ
หัวแตกไปดิเองกาก
บ้าน ข้างนี้อันเดียวก็พอมั้ง
หัวแตกไปดิ หัวแตกไปดิไอ้กาก
ฝนมา
โห
กำลังมา
เดี๋ยวดูกันว่าเขาจะ4-4 ได้ไหม
ถึง 4 ทุ่มอ่ะ
เดี๋ยวผมจะเอาจริงเลยนะรอบเนี้ย
3 ทุ่ม 4 ทุ่ม
ซื้อกระเป๋าเก๋าไอวอ
ตั้งคันเรื่องสีมือ
ก็นะเดี๋ยวเราจะ ดูกันว่าผมจะชนะได้ไหมนะครับ ตอนนี้ก็เป็นตาแบบ สูสีอะนะ
ไอ้หยงนั่นดีๆตาจะกลางมุ้งแล้ว
ก็ผมก็ต้อง
ฝนมา
แบบอะไรอ่ะผมก็ต้องคืออะไรวะ ผมต้องดูว่าเขาอยู่ไหนนะครับ เอ้ยนั่นไงผมเห็นไอ้วอแดงแล้ว
ทุกคน
ขอพันยาก่อน
ขอพันดาก่อนนะฮะ
โอเคโอเค เอ้ยมันเล่นอะไรอ่ะเล่นปืนอะไรอ่ะ ปืนเสียงดังๆนะเมื่อกี้
พันยาก่อนพันยาก่อนนะคะ เอายาแม่จะทิ้งให้ แป๊บนึง
First blood.
ก็นะครับ ผมก็นำมาอีกแล้วนะครับ
ไม่
อายงลองเล่นดูมันอยู่โดนหัวของเขาเล่นปืนแบบอย่างเมื่อกี้ ตีกันจริง ก็นะครับ สเต็ป
มีการมุ้งเหรอ
ยิงนั่งตั้งไอ้บอกลับมาแล้วนะ
ทำไมต้องการมุ้งตอนนี้ เนี่ย หนูกำลังจะเล่นเกมมันเลย ว่าเนาะขอโทษนะที่พวกเราเมื่อกี้ มันสลับเหมือนสลับกันเล่นนะไม่ใช่คือที่จริงเราอยู่บ้านเดียวกัน
เออ
แต่เราขอ
ฟ้าร้องแล้วเว้ย บัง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 
First blood.
มาแล้วเว้ย
เฮ้ยผมโดนยิงหัวคุณผู้ชม จะหักหัวไม่นอ
บัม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 
อ่ะรอบนี้ผมเอาจริงละไม่ใส่เกราะ SJK1 ไม่ใส่เกราะเท่ากับ Lady God
เมื่อกี้เราแบบไม่ว่าอะไรก็
เดี๋ยวผมจะเอาอ่อนให้อีกนะเพราะว่า
เราไปเอาขนมมาคือตอนนี้หน้าคอม อยู่หน้าคอมคือโคตรหิวอ่ะ
จะใส่
First blood.
เฮ้ย ทุกคนเราโดนยิงหัว
ไม่เท่าไหร่หรอก ก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะ ก็เดี๋ยวดูกันว่าเขาจะยิงผมได้ไหม
ภาพตักสินนะครับ
รอบนี้ผมจะอ่อนของจริงแล้วนะเมื่อกี้เผลอเอาจริงนะ ก็ขอโทษฝั่ง SJK2 เลยครับ
อุ้ย ฟ้าร้อง
เล่นอันนี้จบก่อน
ดูกันว่าจะ57หรือเปล่า
ถ้ารีบๆเล่น
ไปไกลๆ
ชนะเขาให้ได้อีกครั้งหนึ่ง
เราต้องรีบเล่นเนาะเดี๋ยวตอนนี้เรา
เดี๋ยวผมจะให้หยงชนะ
ไม่มีแบตนะคะเพราะว่า
ได้อีกทีนึง
ไม่ใช่ไม่มีแบตนะทุกคน
เอ้ยเอ้าผมยิงติดบั๊ก คุณผู้ชมผมบั๊ก
โอ้ยทุกคนมันแหลกอะ แหลกมาก
ยิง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  อ้าว ยิงแดด
ทุกคนขอโทษที่มัน
หมอนนั่งไปทางไหนล่ะ
ยิงแบบโง่ด้วยนะ ไม่รู้
จะโดน
ปิงแดกปิงแดกคุณผู้ชม อ่ะ
First blood.
ไม่รู้
ก็ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรากลับมาแล้วนะเดี๋ยวเรา
ทุกคนคือเมื่อกี้เราทะเลาะกับยาย
แข่งแล้วนะครับ ดูกันว่าเราจะชนะไหมเราเอาของแท้แล้วนะครับผมจะไม่อ่อนให้นิดนึงเลย
โอ้เว้ย วัดพระคูณ
น้ำท่วมแล้วเหรอ
เออเนี่ยขึ้นมานี่เลยนะนี่หน้าห้องน้ำมะเนี่ย
เหรอ วัดน้ำเต้าโอ้ย
วัดอะไร
ทางขึ้นกุฏินี่ ได้ว่าที่ไปจอดรถน่ะน้ำท่วมหมดเลยใช้เรือเลย
เหรอ โอ้โห
นี่เหลืออีกขั้นเดียวถึงพื้น
เอาหน่อยดิหลง หลงเอาหน่อย
โอ้ดูหน้ากุฏิแก
อุ้ย
เอาเรือมาจอดเลยไว้หน้ากุฏิแก
สเต็ปกระโดด กระโดด
อุ้ยในตวงโอนเงินมาแล้ว1,000 บาท ของแกก็เข้าแล้วเหรอ
อืม
ก็นะครับตอนนี้ผมจะแตกผมก็ต้องทำการพันยานะ
ตอนทุ่มนี้เอง
โอ้เฮ้ยท่วมหมดเลยเว้ย
ขอโทษที่แบบอู้มันเน็ตปิง
ปิงผมแดง
First blood.
ทุกคนเราได้แล้ว
ก็นะครับตาสุดท้ายผมจะไม่อ่อนให้นะจะเอาจริงแบบเต็มที่เลยรอบนี้ ผมจะไม่อ่อนให้แม้แต่นิดเดียวจริงๆด้วย
ขอโทษที่แบบโอ้เงียบเกินเบ้อเกินเบ้อ พ่อน้ำต้องผู้ชม เกินเบอร์ทุกคนน้องๆของจริงของจริงของจริง
เอาตรงดีกว่า
ของจริงของจริงของจริง
ก็นะครับเราจะแบบ
คือร้อนเกินเบอร์เกินเบอร์รู้จักเกินเบอร์เปล่า
เอาจริงแบบไม่ให้เขาพักเลย
ต้นเดือ
ยิงมันโคตรไกลเลย ระยะไกลแบบนี้ไม่ชอบ จะแตกจะแตกไม่ชอบไม่ชอบเลยระยะไกลแบบนี้ ออกขวายิง
สัญญาก่อน
เขาจะพันยานะ
เอาเลย อุ้ย
หัวหนึ่งนะหัวหนึ่งเอายาเปล่า
เออ
อ๋อกุฏิแกสูงแล้วนะ นะ
ทุกคนครับตอนนี้ผมได้ยาฟรีเฉย
แต่แกไม่ได้อยู่กุฏินั้น กุฏิใหม่แกไม่อยู่กุฏิ
อยู่กุฏิ
ไอ้แกอยู่กุฏินี้ ไอ้กุฏิที่
ใหญ่สูงๆนี่เหรอ
ไอ้เดี๋ยวก่อน
นี่เหรอที่ขึ้นศาลานี่เหรอ
เรื่องกุฏิที่เรือจอดอยู่หน้ากุฏิอ่ะ
ต้น
อ๋อเก่าๆนี่นะ
โคตรเท่
แกเก่าๆน่ะ
ทุกคนครับ
โอ้เขาทำกุฏิ
ก็เดี๋ยวจบคลิปนี้ไปก่อน
โหมีเรือ เนี่ยที่พระพายอยู่ข้างหน้า
แป๊บนึงนะเดี๋ยวเราไปจบหน้าล็อบบี้
เฮ้ย
ก็ผลสุดท้ายก็ไม่ได้เข้าแคนนะ
ดูดิ ผู้ชมครับ
อันนี้โบสถ์เหรอ
ก็นะรอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอโทษนะ ที่ผมเล่นกากนะคะก็อย่าดราม่ากันเลย โอเคไหม ใจ
คลิปนี้นะครับ
ย้ำมันถามวัดไหนวัดน้ำเข้า
คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คลิปเราด้วยนะบ๊ายบาย